เราไปติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอก ห้า โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเกาะช้างนะคะจังหวัดตราดที่ต้องบอกว่าพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดลดความเสี่ยงนะคะล่าสุดค่ะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะคะจึงขอประกาศปิดให้บริการในพื้นที่อุทยานนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอบถามรายละเอียดค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้จากท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะคะคุณนิพนธ์พินโยค่ะสวัสดีค่ะท่านหัวหน้าคะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับ
ค่ะท่านหัวหน้าคะจากข่าวที่ได้มีประกาศออกไปตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าคน นักท่องเที่ยวนะตื่นตกใจเพราะว่ามีการปล่อยข่าวว่าปิดเกาะช้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปิดแค่พื้นที่อุทยานใช่ไหมคะท่านหัวหน้าคะ
ครับใช่ครับจริงๆแล้วอุทยานเกาะช้างเนี่ยไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่
อืม
ทั้งอำเภอเกาะช้างนะครับ ครับส่วนหนึ่งเป็นของเอกชนเป็นเป็นที่ท่องเที่ยวที่ ชาวบ้านมีที่อยู่ใน อำเภอเกาะช้างมีอยู่ สี่หมื่น กว่าไร่นะครับ ฉะนั้นนักท่องเที่ยวอาจจะตกใจว่าปิดอุทยานเกาะช้างก็คือปิดทั้งเกาะความจริงไม่ใช่ครับ
ค่ะสอบถามเบื้องต้นนิดนึงค่ะท่านหัวหน้าคะในส่วนของพื้นที่อุทยานที่มีการประกาศปิดเนี่ยนะคะเราได้มีการดำเนินการปิดตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ส่วนไหนบ้างคะท่านหัวหน้าคะ
ครับก็อุทยานเกาะช้างประกาศปิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับก็ปิดเฉพาะในส่วนของ การพักแรมลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็น้ำตกที่นักท่องเที่ยวได้เข้าไปท่องเที่ยวครับแล้วก็กิจกรรมดำน้ำ ชมปะการังครับ
ค่ะส่วนสำหรับสาเหตุนะคะของการปิดเนี่ยนะคะท่านหัวหน้าคะอยากให้
อืม
ให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับทราบข้อมูลนิดนึงอะค่ะสาเหตุที่เราได้ปิดในพื้นที่ของอุทยานเนี่ยนะคะ
ครับก็สืบเนื่องจาก หลังจากเทศกาลปีใหม่นะครับก็ มีผู้ติดเชื้อนะครับติดโควิด สิบเก้า นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขยายวงกว้าง ครับทางอุทยานก็ประเมินแล้วนะครับว่า ในส่วนของอุทยานเนี่ย เป็นจุดศูนย์รวมที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามารวมตัวกันเยอะนะครับ สิ่งที่เราจะช่วยระงับยับยั้งได้นะครับทั้งความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ความปลอดภัยของเจ้าที่เราก็จะปิดเพื่อไม่ให้การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า เนี่ยขยายวงกว้างนะครับแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ
อืม อืมค่ะ
พอสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะเปิดตามปกติครับ
อืม ค่ะหัวหน้าคะแล้วแบบนี้เนี่ยมีการสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการชัดเจนที่หัวหน้าจะใช้พื้นที่การให้บริการมีการปิดพื้นที่กับภาคเอกชน แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมีการสร้างความเข้าใจกับคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก่อนที่ผมจะปิดผมก็ได้หารือนะครับประสานไปทางนายกสมาคม ธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดตราดนะครับแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าเออมันสถานการณ์มัน สมควรที่จะปิดอุทยานก่อนนะครับแล้วก็ทางฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของผมนะครับก็แล้วก็ลง ลงข่าวนะครับลงข่าวในเพจโซเชียลของอุทยานนะครับก็ให้ ประชาชนทั่วไปได้รับทราบครับ
อืมค่ะสำหรับมุมมองของท่านหัวหน้าเองเนี่ยนะคะได้มีการประเมินไหมคะว่าสถานการณ์ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เราได้มีการเตรียมที่จะเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้กลับมาท่องเที่ยวได้อย่างปกติยังไงบ้างคะท่านหัวหน้าคะ
ครับจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็ได้ สอบถามทางสาธารณสุขนะครับก็ สถานการณ์ก็เริ่มจะคลี่คลายคลี่คลายลงมานะครับช่วงพีคที่สุดก็คือวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้ามกรานะครับหลังจากนั้น ก็สถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะครับทางอุทยานก็จะประเมินอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยอุทยานก็คงจะปิดประมาณสิบสี่วันเป็นเบื้องต้นนะครับ
อืมค่ะหัวหน้าคะแล้วในการแพร่ระบาดระลอกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยธรรมชาติมีการปรับฟื้นมากน้อยขนาดไหนคะก่อนที่จะมาถึงระลอกห้านี้เนี่ยค่ะ
ครับเมื่อปีเมื่อเมื่อเมื่อวันที่สี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกสี่นะครับเราก็ปิดช่วงนั้นอุทยานก็ปิด
ค่ะ
ครับแล้วก็มาปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิถุนาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม ที่ผ่านมาครับ ครับคือปิดประจำปีเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติได้ฟื้นตัวนะครับ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่านะครับ ทั้งทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าแล้วก็ทรัพยากรทางทะเลเนี่ยฟื้นตัวอย่างอย่างสมบูรณ์มากเลยครับน้ำทะเลใสมากครับก็ก
อ๋อ
็ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าจะช่วยฟื้นตัวการปิดนี่ก็ช่วยให้ทรัพยากรธรรมชาติฟื้นตัวครับ
ค่ะถามท่านหัวหน้านิดนึงค่ะปกติแล้วเนี่ยในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะคะนักท่องเที่ยวที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะต่อวันหรือว่าในช่วงของสุดสัปดาห์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะท่านหัวหน้า
ครับก็ในช่วง สี่วัน ช่วง เทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในเขตอุทยานประมาณ หกพัน กว่าคน
โอ้
ครับ
มากเลยทีเดียว
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วนักเที่ยวมามากกว่านี้เยอะครับแต่ว่าไปอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวของเอกชนนะครับ
ค่ะ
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 อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านหัวหน้าค่ะได้ฝากถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะในการที่จะมาท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของเกาะช้างเองแล้วก็ในส่วนของพื้นที่อุทยานแห่งชาติเกาะช้างหากมีการเปิดทำการปกติเนี่ยนะคะอยากให้ฝากเขานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวในยุค New Normal ค่ะ
ครับก็เมื่อก่อนนี้เราก็คำนึงถึงว่าเราท่องเที่ยว ในเชิง ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันรักษานะครับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้อยู่ยั่งยืนนะครับแต่ต่อไปนี้เราต้องคำนึง เพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของ โรคระบาดนะครับเราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเราก็ต้องท่องเที่ยวแบบ New Normal นะครับ เรื่องของมาตรการต่างๆที่เราต้อง เราต้องปฏิบัตินะครับครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ครับเราจะทำให้การท่องเที่ยวนี้สมบูรณ์นะครับแล้วก็ยั่งยืนตลอดไปครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของหัวหน้านิพนธ์พินโยค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ